ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่ทาง เอ็ม ดี Anderson มา เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ ความแตกต่างจากเดิมสำหรับเรื่องของระบบบริการที่จะดีขึ้นเนี่ย มันจะดีขึ้นยังไง ประชาชนจะได้รับอะไรจากการจากการจากความร่วมมือครั้งนี้นะคะ
อันนี้อาจารย์
ให้ให้ให้
อาจารย์
ดิฉันเดี๋ยวต้องบอกว่าไม่ใช่ เอ็ม ดี Anderson คนเดียว คือ เอ็ม ดี Anderson เนี่ยเป็นจุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์
University จุฬาลงกรณ์ Faculty Medicine คือคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์กับ เอ็ม ดี Anderson ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กันเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วเมื่อเราทำงานไปได้แล้วก็เราถึงได้ชวนกันมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพราะต้องการที่จะมาดูในเรื่องของเอ่อสาธารณสุขในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นั้นก็ถึงได้มาแล้วก็พูดกับท่านผู้อำนวยการที่นี่ ประชาชนที่จะได้ก็คือความรู้หรือว่าสิ่งการรักษาที่ทันสมัยใดๆก็จะจะเกิดขึ้น ถ้าเผื่อเราได้มีการทำงาน คือขณะนี้มันก็ดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้เผื่อมีความรู้ใหม่ มีอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ทางสาธารณสุขจังหวัดและทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็จะได้นำเข้ามาสู่สู่แถวนี้นะคะ ซึ่งซึ่งจริงๆก็คือลงไปที่ประชาชนนะคะ เพื่อประชาชนจะได้มีความเป็นดีอยู่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของโรคที่มันสามารถป้องกันได้ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายอย่าง อย่างเรื่องมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งของ colorectal มะเร็งของท่อ
ลำไส้ใหญ่
มะเร็งมะเร็งลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่
มะเร็งท่อน้ำดีพวกนี้นะคะ
ขอบเขตที่จะทำงานทำงานด้วยกันเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็เราก็จะดูแต่เรื่องดูเรื่องคนไข้ เราทำงานได้ในด้านแพทย์ เราไม่ได้ให้แพทย์ของเขามารักษาคนไข้ของเรานะคะ เราติดต่อกันระหว่างแพทย์เขากับแพทย์เรา แล้วก็นำความรู้ที่เขามีอยู่ทางด้านเมืองนอก โดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ว่าทำอะไรได้ก็ส่งมาให้พวกเราที่นี่ เราก็จะได้ดัดแปลงปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์ของประเทศไทยของเรา
คือคือภายใต้ภายใต้ระบบทำงานเดิมหรือจะมีศูนย์มะเร็งของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเกิดขึ้นหรืออะไรยังไงด้วย
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นศูนย์มะเร็งอยู่แล้วนะคะ เป็นศูนย์มะเร็งที่ทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้จะได้เพิ่มศักยภาพมากขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็อะไรที่เรายังไม่มีเขาก็จะมีการมาช่วยอย่าง แล้วก็ถ้าเผื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนของเราจะได้เดินทางไปที่ เอ็ม ดี Anderson เพื่อที่จะได้ไปนำความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในในสหรัฐอเมริกากลับมาบ้านเรา
บุคลากรทางการ
บุคลากรทางการแพทย์ของเราจะได้จะได้กลับมาทำงานที่บ้านเรา คนนี้คือดอกเตอร์แคทเธอรีน ชเมลเลอร์เนี่ยเป็นหมอมะเร็งทางนรีเวชที่มาจาก เอ็ม ดี Anderson
เอ่อโรคโรคมะเร็งที่อยู่ภายใต้ ภายใต้ความร่วมมือครั้งนี้นะคะทั้งทั้งคณะแพทย์ของจุฬาและก็ เอ็ม ดี Anderson เนี่ยจะจะมีเรื่องอะไรบ้างคะท่านคะ
ส่วนใหญ่นะคะดิฉันในฐานะเป็นหมอทางสูตินรีเนี่ยก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูก และก็มะเร็งของลำไส้ใหญ่ของเอ่อของหมอทางศัลยกรรม ซึ่งอันนี้เป็นอันแรกที่เราเริ่มทำไว้นะคะ
อาจารย์ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักครั้งได้ไหมครับ
แนะนำ
แนะนำตัวผู้สัมภาษณ์
จะเชิญ
ผู้ถูกสัมภาษณ์หรือผู้สัม
ผู้ถูกสัมภาษณ์
ผู้ถูกสัมภาษณ์ค่ะ
ผู้ถูกสัมภาษณ์ ดรแคทเธอรีน ชเมเลอร์ เป็น gynecologic oncologist คือ หมอมะเร็งผู้เชี่ยวชาญทางนรีเวชสามารถทำผ่าตัดมะเร็งนรีเวชซึ่งซึ่งสำคัญ มากๆได้นะคะ ตัวดิฉันเองเป็นข้าราชการเกษียณ นะคะดิฉันทำงานอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะคะแล้วก็มาช่วยจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นเวลา สิบห้า ปีแล้วค่ะ อ่าฮะ
สิบห้าปีแล้ว
ค่ะ
ครับคุณหมอครับขออนุญาตเรียนถามครับ
ค่ะ
ชาวบ้านเขาไม่เชื่อหรอกว่าเป็นมะเร็งต้องกินปลาดิบเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรบ้างครับ
อันอ่าอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของมะเร็งท่อน้ำดี นะคะ แก้ง่ายนิดเดียวคืออย่ากินปลาดิบ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมกันเยอะ ไม่ใช่ว่า เป็นไปได้วันรุ่งขึ้นหรอกค่ะ ต้องต้องมีการเอ่อ อธิบายให้ฟังให้เข้ามาเห็น นะคะอันนั้นชาวบ้านเขาไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ
เท่าที่ท่านลงพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ท่าน น่าจะทราบถึงปัญหาและแนวทาง
พฤติกรรม
พฤติกรรมต่างๆคิดว่าน่าจะแก้ไขได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะ ได้สิคะพฤติกรรม
ใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหน
พฤติกรรมการพฤติกรรมการแก้ไขพฤติกรรมคนที่มันคงไม่ได้ทันทีวันรุ่งขึ้นหรอกนะคะ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วให้คนที่หมู่มากมาช่วยช่วยกันคือช่วยกันทำให้เกิดเป็นกลุ่ม ขึ้นมาแล้วกลุ่มก็คนอื่นที่ที่ไม่เชื่อก็จะได้เห็นเองแหละว่ากลุ่มก็ทำอย่างนี้นะ ค่ะ
เป็นไปได้หรือไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเกิดมะเร็งในท่อน้ำดีเนี่ยมันมีสาเหตุจากชาวนาเขาทำไร่ทำนาแล้วมีสารเคมีเข้าไปช่วยทำให้ก่อเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเกี่ยวกัน
มัน
ได้หรือไม่
บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ก็อาจจะมีนะคะเป็นไปไม่ได้คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเป็นไปได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มี
ตรงนี้ผมตรงนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องของการรณรงค์
อ่า
พยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่ว่าเรารณรงค์เรื่องอีสานไม่กินปลาดิบมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ก็ยังประสบผลสำเร็จเพียงระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรา ต้องการความรู้ทางด้านวิชาการต่างๆเข้ามาอย่างเช่นในกรณีของการคัดกรองด้วยอุลตราซาวด์นะครับสิ่งที่เราพบเพิ่มเติมต่อก็คือถ้าคัดกรองแล้วเจอโรคที่ เรา กังวลหรือกลัวมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ย การดูแลรักษาเนี่ยต้องใช้ความเชี่ยวชาญในระดับสูง ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็ได้พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของการ รักษาโดยการผ่าตัด แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่จะดูแลด้วยวิธีเพิ่มเติมอย่างอื่น เรื่องของการใช้ ยาเคมีบำบัด เรื่องของการใช้วิธีการอื่นๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการศึกษาวิจัยนะองค์ความรู้เหล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะได้จากทางโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ทางความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ก็เลยเป็นที่นำมาซึ่งการ ทำงานร่วมกันภายใต้ สิ่งที่เรียกว่าจุฬาลงกรณ์ University เอ็ม ดี Anderson Cancer Center Sister Institute Collaboration ตรงนี้นะครับ
งั้นเรียนถามท่าน
ท่าน ท่านผู้อำนวยการครับขออนุญาตเรียนถามถามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ด
มาที่ท่านผู้อำนวยการ
ครับ
ว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีการเตรียมการเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหารักษาคนไข้ทางด้านโรคมะเร็งเนี่ยอะไรบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนว่า ในปีหน้านะครับกลางปีพศสองพันห้าร้อย สิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็จะมีการ เปิดให้บริการศูนย์มะเร็งแบบครบวงจรนะครับก็คือมีการ ตั้งแต่การป้องกันส่งเสริมรักษา รวมรักษาทุก ทั้งครอบคลุมทุกแนวทางนะครับตั้งแต่การให้ยาเคมีบำบัดการผ่าตัดรวมถึงการให้รังสีรักษานะครับก็จะเป็นการรักษาให้ครบวงจรโดยที่ไม่ต้องส่งคนไข้ไปที่อื่นสามารถ รักษาผู้ป่วยในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงได้ครับ
เชิญครับ
อยากอยากจะให้ให้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ได้ได้ได้อธิบายให้ให้สื่อได้ฟังว่า หลังจาก หลังจากความร่วมมือในครั้งเนี้ยภายหลังการประชุมวันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะจะได้รับบริการจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดมันมันคืออะไรแล้วก็ความร่วมมือที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะครั้งนี้ค่ะทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ดจะได้ได้ได้รับประโยชน์จากความร่วมมือนี้ยังไงแล้วพี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างไรคะ
ก็ในที่เรียนครับก็เมื่อกี้ที่เรียนนะครับว่าท่านอาจารย์คุณหญิงได้เรียนแล้วนะครับว่าการที่ได้สถาบันที่ชั้นนำในต่างประเทศมา
ยาวๆเลยค่ะ
ให้ความร่วมมือนะครับก็คือมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและ เอ็ม ดี Anderson นะครับ และมาศึกษาวิจัยต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยจะทำให้ประชาชนได้รับ การรักษาที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจาก โรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็จะได้รับองค์ความรู้นะครับ ได้รับข้อมูลที่ทันสมัย และมีมาตรฐานในระดับนานาชาตินะครับ รวมถึงการ ได้รับการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนได้รับการรักษาที่ได้ มาตรฐานสากลนะครับ รวมถึงการป้องกัน โรคนะครับ และรวมถึงระบบข้อมูลที่เราจะ ทำระบบข้อมูลให้มีความถูกต้องแม่นยำและครบถ้วนครับ
ช่วงนี้ขออนุญาตอาจารย์คุณหญิงแอนแคทเธอรีนหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า เอ็ม ดี Anderson Cancer Center เนี่ยคืออะไรแล้วก็จะมา ร่วม พัฒนาช่วยร้อยเอ็ดนี่ อย่างไรจะขออนุญาตให้ Professor Catherine ได้แนะนำว่าองค์กรนี้เป็นยังไงครับ
Kathy, would you like to explain uh, briefly uh, what is your M D Anderson Cancer Center, and if you come, uh, how you can come and develop, help and develop cooperation?
Catherine, please.
Uh-huh.
Sure. Um, so my name is Kathleen Schmeler. I'm a gynecologic oncologist, so I'm a specialist in uh, cervical cancer, um, but I work very much in, in cancer prevention. Um, M D Anderson is the largest cancer center uh, in the United States. Um, we actually were just um, uh, named the number one cancer center uh, in the United States last week. Um, and so we have a very, very large uh, specialized hospital with all um, uh, different types of cancer treatment and prevention. Um, so we have been working with uh, Chulalongkorn University for about five years now, um, and have a, a very strong relationship in the areas of research and in cancer control. Uh, and now we have been working uh, with uh, Roi Et since twenty fourteen was the first time that, uh, that we came here. Um, and so we are very interested in working in the areas of cancer prevention and cancer control, um, as well as improving cancer treatment and cancer research.
เอ่อจริงๆถ้าเผื่อว่า ประชาชนทราบว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ ซึ่งคิดว่าทุกคนตอนนี้ก็ทราบอยู่ แต่ว่าพยายามต้องพยายามพูดกันให้กระจายออกไปว่ามะเร็งนั้นป้องมะเร็งปากมดลูกนั้นป้องกันได้ตั้งแต่ระยะ เอ่อเริ่มต้นเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสามารถมารับการตรวจ นะคะซึ่งขณะนี้ตามตามสถานีโรงพยาบาลรพสต หลายแห่งทำได้ และเมื่อถ้าเผื่อเกินมือแล้วก็ได้รับการคัดกรองนะคะและถ้าเกินความสามารถตรงนั้นเขาก็จะส่งเข้ามาที่โรงพยาบาลจังหวัดนี่เองนะคะ และจังหวัดก็เราก็มีหมอที่ทำได้ อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำให้จังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นสิ่งที่ เรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบก็คือว่าหลังจากที่เราได้ทำการคัดกรองมาประมาณ สิบห้า ปีมาเนี่ยนะคะ ขณะนี้มะเร็งปากมดลูกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยลดอัตราเป็นลงมามาก ลดลงมาจนเหลือเป็นอันดับที่ที่สี่นะคะ เห็นได้ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็คงจะต้องพยายามทำต่อไป และอะไรที่ดีเราก็จะไปนำมาเริ่มต้นเอ่อมาเพื่อที่จะมาช่วยคนที่เอ่อบริเวณนี้ไม่ใช่เฉพาะบริเวณนี้แหละค่ะ เพื่อจะมาช่วยคนในประเทศไทยนะคะนะคะ
Uh, excuse me,
ค่ะ
I would like to ask you. I'm heard that the M D Cancer is, uh, Center is the best in the name from two thousand fifteen to two thousand sixteen. Congratulations, I'm very proud.
<laughs> Thank you.
I'm very proud. So I would like to ask you um, how the M O U signing in this time, uh, like a critical to the development of cancer control.
So I, I think as you, um, uh, start to increase your cancer screening and cancer control program with the opening of a cancer hospital here, M D Anderson can help to, um, uh, train, work with the doctors, um, and nurses to develop the best systems possible for cancer prevention and cancer control.
Yes.
And I think we, we share the same goals of trying to decrease the, the rates of cancer, and then for the people who develop cancer to improve the treatment so that there are higher cure rates and, and less side effects from the treatment. So those are the main goals: one, to prevent, to, to prevent cancer and to have screening programs in place, and then also for the patients who develop cancer to make sure they get the best treatment they can. We have many doctors from Thailand who have been coming to M D Anderson to learn from us, and we have been coming here to learn from you to figure out together the, the best ways to prevent and to treat cancer.
Yes. Yes, that thank you. So, um, what do you think of the current can uh, what do you think of the current situation in cancer?
In, in this area?
Yes.
So I think that we are very, very impressed with the cervical cancer, uh, prevention, uh, program that, uh, Khun Ying Kobchit has started here. Um, we are, um, we have, um, Doctor Sankar here from the World Health Organization, and we are both of us are very impressed with the, the decreasing rates of cervical cancer based on this, this program. So I think it serves as a model for not just the country, but also for, for Asia and the world of how you can decrease your cervical cancer rates with Uh, as we say, with vinegar and ingenuity <laughs> of uh, uh, Khun Ying Kobchit, but it, it's really been a, an amazing program that you have here. So I think you can take the same level of organization and dedication to colorectal cancer and breast cancer um, and other cancers. And, and really, it's a very organized uh, program. So um, I think, I think you will have a lot of success here.
Thank you. Uh, finally, could you please to give the general information about the cancer, because also the people, they believe cancer is very bad and cannot treatment and no way out and freaking <laughs> out. Excuse me, I have to say that because support is very important.
Sure. Yeah.
Please.
Yeah. So I think one of the important things to know is almost half of cancers are preventable. So I think that that's very, very important that we do have some control over that. Um, I think things like um, uh, screening with V I A or, or P A P tests for cervical cancer. Um, we are now starting screening for, uh, colorectal cancer here as well, but I think that's very important with healthy lifestyle. So a good diet, which you have here in Thailand, um, and, um, exercise, and then going for the, the screening tests and to have knowledge about the different cancers. So I think that's very, very important. And the other thing is, if cancer is detected at an early stage for most cancers, then it can be treated and cured. So Um, I think it's very important to know that. Um, and I think also in this area with the liver cancer, I know you have a lot of education on the, um, raw fish, but to, to prevent it. So I think that you can prevent a lot of your cancers here.
Yeah.
And you can help us as the media to, to help the public understand that.
Thank you. In the name of Royal Person, thank you for the nice cooperation between Chulalongkorn University and M D Cancer Center of U S A for the nice cooperation.
Anderson
We hope that our Roi Et Hospital and our people <laughs> will be future academic knowledge and advanced in cancer.
Thank you.
And thank you again too. We hope to believe uh, the general public in the next future also. Thank you.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ค่ะ อ่าฮะ
ช่วยสรุปให้ด้วยครับเมื่อกี้
ก็
ไม่สรุป
เชิญอาจารย์คุณหญิง
เอ่อ
เชิญ
เอ่อ
คุณแคทเธอรีนก็บอกว่าเราก็ได้ทำงานที่นี่มากันเนี่ยนะฮะเขาทำกับจุฬามาก็ห้าปีแล้ว แล้วก็ก็มาถึงถึงของของเราตอนนี้ก็มามาดูว่ามีอะไรที่ใหม่ มีอะไรที่จะมาช่วยได้บ้าง แล้วคนของจุฬาเนี่ยไปอยู่ที่ เอ็ม ดี Anderson เนี่ยร่วมจะแปดคนสิบคนได้แล้วนะฮะ แล้วคนพวกนั้นคุณหมอพวกนั้นก็ได้กลับมาแล้วก็มาช่วยกันทำงาน อยู่ในจุฬาอยู่ที่จุฬาแห่งเดียวก็คงจะ มาต่างจังหวัดด้วยก็จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดที่เรา คิดว่าน่าจะมาช่วยกัน ดิฉันเนี่ยมีคุณหมอหัวหน้าหน่วย oncology หัวหน้าหน่วยมะเร็งวิทยานั่งอยู่ที่ตรงนี้คือคุณหมอวิชัยนะคะคุณหมอวิชัยนี่ ท่านเป็นหัวหน้าอยู่ที่จุฬาท่านก็มาดูแล้วก็มาช่วยแล้วก็งานพวกนี้มันจะได้ทำด้วยกันต่อไปนะคะแล้วก็ แคทเธอรีนเองก็ ก็ได้ออกไปหลายประเทศนะคะก็เขาก็มาเลือกลงมาที่ประเทศไทยแล้วก็มาช่วยกันทำงานนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะถ่ายภาพ
ครับ นะ
ยัง